อ่าคู่แรกของเรานะ
อื มช่องแชทอยากรู้อะไรไหมคะ
หุยใครลุกใครรับ โอ้โอ้โห
อุ้ย เราจะต้องให้เขาคุยกันเองหรือเปล่าคะ
เฮ้ยรวมๆแล้วเนี่ยประมาณว่าแบบฝ่ายหนึ่งก็แบบว่าอย่ามาจับตัวฉันได้ไหมก็ฉันไม่ชอบให้จับอ่ะไม่ชอบให้บอกว่าน่ารักอ่ะแล้วอีกฝ่ายก็แบบว่าทำไมล่ะลิลลี่ก็เขาชอบลิลลี่อ่ะลิลลี่นี่ก็จะดูแบบว่าทำเป็นแบบมองไม่เห็นทำเป็นแบบไม่รับรู้ความรู้สึกอะไรเลยแต่จริงๆอ่ะความรักก็แบบว่าเต็มจออยู่นะคะทุกคนก็น่าจะรู้สึกใช่ไหมคะเออ
ชัดเจนขนาดนี้แล้ว
เราจะมาดูไพ่ข้อความอ่าเฮ้ยเราเก็บไว้อย่างดีนะข้อความรูปของขวัญที่เธอเคยให้มา
ภูมิใจมากค่ะแบบเรือเราเราไปไกลเหลือเกินนะคะ
เรายินดีกับความสำเร็จและทุกๆความสุขของเธอเสมอนะอ่า
เดบิวต์เขายังอยู่ด้วยกันเลยเพราะงั้นความสำเร็จมันก็อืม
บอสกับพี่ตาเหรอ โอ้คู่นี้นะคะเขาได้ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะคือไพ่เดอะซันนะคะ
อุ้ ย
คู่นี้คบกันแล้วบอกเลยว่าจะเป็นคู่ที่ดูไปรอดที่สุดในวันนี้ <laughs> ดูแลตัวเอง
อ้า
ดีๆนะ คนที่อยู่เธอนั้น
โอ้ยน่ารัก
<laughs> ผมพายมาสองปีแล้วเออเธอฉลาดกว่าที่เราคิดเก่งกว่าที่เราคาดไว้ตามเราทันทุกเรื่องเฮ้ย
Happy birthday นะจ๊ะ baby ใครเป็น baby ของเธอฮะ
เป็นคู่ที่แบบตามกันทันใช่ไหมตรงเกินตรงเกินเอาแล้วเอาแล้ว ขอซีเมลนะครับเฮ้ยไพ่แต่ละอันดูไม่มีความรักอะไรขึ้นมาเลยสิเลย <laughs> สมมติว่าเราจะไปสถานที่หนึ่งเราก็มักจะไปไม่ถึงค่ะทุกคน <laughs> ระยะทางห่างไกลแต่ใจเราอะไม่เคยห่างกันนะ
อ๋อ
แต่ไพ่ใบเนี้ยเอาจริงๆก็หมายถึงความคิดถึงได้นะเวลาที่แบบว่าอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คิดถึง
โอ้ย ทำไมมันต้องไปในเรื่องอาบน้ำด้วย
ก็อาบน้ำแล้วก็แบบว่าอุ๊ยคิดถึงเลย
อันนี้อันนี้คือแบบว่าสิ่งที่เมลอนได้คิดเหรอใช่ที่ใช้คำว่าแบบว่าอาบน้ำแล้วคิดถึงซีรีส์อะไรเงี้ย
อุ๊ย อยากดูคู่เฟียเมลฮาเลมไม่เมลไม่มีฮาเลมทุกคนนั่นแหละพายอะไรของทุกคนน่ะเมลไม่ได้ทำอะไรเลยมีคนเจ้าชู้ คนไหนคือคนเจ้าชู้ขี่จักรยานกับเราแต่แอบมองใครก็ไม่รู้ <laughs> อืมถ้าตีความนะคะคู่ของเมลกับพี่โซเนี่ยมันเป็นความรักกันแบบว่าประมาณว่าพี่สาวน้องสาว
เจ้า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 
เนาะไม่เมลไม่ได้เจ้าชู้แต่ว่าความคิดของซีรีเลยซีรีว่าเมลเนี่ยเจ้าชู้ไหม
เมโลนี่เรียบร้อย
เนี่ยซีรีพูดพูดเรียบร้อยแบบชัดๆให้ทุกคนเขาได้ยินได้ไหมซีรีน
เมโลนี่น่ะเรียบร้อยที่สุดแล้วใช่
เห็นไหมทุกคน
ในสายตาของซีรีน่ะเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่
ใช่เมโลนี่น่ะเรียบร้อยที่สุดแล้ว
คุณคุณซีรีนครับผมผมขอจับจองคุณคนแรกเลยนะครับ ชิง เรือในวันนี้คือเมลรู้สึกว่าเหมือนอยู่แบบซ้ายทั้งคู่ไงไม่รู้อะ
ว้าว
<laughs> คู่นี้นะคะแม่ของลูกกันเลยทีเดียวมีคนที่เซ็กซี่แบบระดับตัวแม่โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห รุนแรงแล้วก็เร่าร้อนคู่ที่มีความสัมพันธ์ที่แบบว่าระดับแม่ของลูกกันเลยทีเดียว เธอมีเสน่ห์มากนะ ไม่อยากละสายตาจากเธอเลย อ่า
ว้าว
โอ๊ยบางทีการที่เราได้มาเจอกันอาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตอ้า
ว้าวหวานมา
Oh my god <laughs> พี่วีนกับพี่อลินอ่ามาแล้วโอ้โห
ก โอ้โห
ทำไมมันเจ็บอะไรขนาดนั้นน่ะ ดูดูจะเป็นคู่ที่ <laughs> เหลือลม ประมาณว่าพี่อลินเนี่ยเขาก็โอ้ดีใจแล้วนะคะที่พี่วีนเนี่ยกับพี่เซเนี่ยเขาได้เป็นคู่กันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอืม
อื
ประมาณอย่างนั้นนะคะ
ม
<laughs> ฟ้าอย่างเศร้า ชีวิตเธอที่ไม่มีเรามันดีหรือเปล่า
โอ้ย ทำไมโอ้โห
โอ้โห โอ้โหโอ้ยมันดูเศร้ามากเลยอ่ะแบบโอ้โอ้
โอ้โห
my god